และนี่คือตู้ไม้น้ำที่เอาไว้เลี้ยงปลากัดในราคา สองร้อย บาทนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pit Start วันนี้เราอยู่ที่จตุจักรนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆนะครับเอ่อ inbox เข้ามาบอกว่าให้ทำคลิปตู้ปลากัด ผมเคยมีตู้ปลากัดที่แตกไปหมดแล้วนะครับ หมายถึงปลาเนี่ยไปอยู่สวรรค์แล้วนะครับ นี้เราก็จะมาทำใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ โดยที่ไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ รวมปลาด้วยนะรู้ดีว่าจะทำได้ไหม แต่ว่าจะไม่ใช่ตู้ปลากัดที่แบบเลี้ยงทั่วๆไปนะครับ เราจะใส่ไม้น้ำเข้าไปด้วยนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ก็อาจจะมีดินนิดๆหน่อยๆ รอดูว่าเราจะสามารถทำในราคานั้นได้หรือเปล่า วันนี้เป็นวันพุธนะครับ จะมีตลาดนัดปลานะครับ ก็จะมีปลาเยอะมากๆนะครับ ต้องใช้ดินไม้น้ำนะครับ เป็นดินที่เป็นก้อนกลมๆ ถ้าใช้ดินที่ขุดมาเนี่ยมันจะขุ่นนะครับ ซอยสองนะ ตรงนี้จะมีร้านอันนี้นะครับ ที่เขาจะแบ่งขายดินในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราซื้อดินเนี่ยเราต้องซื้อแบบเยอะๆใช่ไหมพอซื้อเยอะๆเนี่ยก็จะแพงนะครับ อันนี้นะครับดินมันจะมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งลิตรนะครับ จริงๆมันใช้แค่ประมาณหนึ่งส่วนสามนะครับ ก็คือใช้แค่ประมาณประมาณหนึ่งส่วนสามของลิตรหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ราคาเนี่ยก็หารไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดินเนี่ยซื้อแบบนี้ได้นะครับ ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทใช่ไหมแต่หารสาม ก็หารสองก็ได้ มันก็จะเหลือประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ เราตอนนี้เราเหลืองบอีก อีกหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ว่าจะต้องซื้อปลาต้นไม้แล้วก็ ตู้ให้ได้นะครับ ดูดีว่าจะซื้อได้หรือเปล่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตลาดปลาที่มีมาตลอดเลยนะ บอกเลยว่าเป็นตลาดปลาที่ถ้าเทียบถึงราคาเนี่ยแทบจะถูกที่สุดในโลกแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นราคาขายส่งอะราคาที่เนี่ยตัวละร้อยนะ แต่พอไปอยู่อเมริกาตัวเป็นพันก็มีนะครับ ดูซิว่า โหปลากัดตัวละร้อยว่ะ มันก็จะ เหลืองบอีกแค่สามสิบบาทเองอะถ้าอย่างนั้นอะนี่ครับปลาที่นี่ก็จะส่วนใหญ่เนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ก็ปลาที่เราจะเอาไปวันนี้ก็จะเป็นปลากัดประเภทที่ไม่ใช่แบบ หางใหญ่มากๆนะครับหางยาวๆแล้วเน้นเป็นสีแบบสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวลองดูเนี่ยอย่างเงี้ยชอบมากเลย ตู้ที่เราจะทำเนี่ยน่าจะต้องเป็นโทนแบบ ดำดำขาวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะสวย อันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนะแล้วก็จะเหลือค่าตู้อีกห้าสิบบาทให้เราซื้อได้นะก็จะประหยัดไปได้มากเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้มันมันน่าจะเข้ากับตู้ที่เราจะเลี้ยงอันนี้มันเป็นพันธุ์อะไรพี่
อ่าเป็น Black Samurai ครับ
อ๋อเรียก Black Samurai ถ้าเป็นสายพันธุ์นะพี่
ครับผม
อ๋อ Black Samurai เลยเหรอเจ็ดสิบบาท ลดได้ไหมพี่ ผมผมทำ budget ไม่ให้เกินสองร้อยเดี๋ยวพี่วันนี้ลดให้ได้ห้าสิบ <laughs> โอเคขอบคุณมากพี่ มันช่วยผมได้เยอะมากเลยครับจริงๆใช้มสามสามได้ด้วยนะร้านเนี้ยมาทุกวันพุธใช่ไหมครับช่วยเราได้เยอะเลยนะเพราะว่าเราใช้งบไปแล้วตอนเนี้ยห้าสิบไม้น้ำอีกประมาณอันนั้นประมาณห้าสิบเพราะมันแบ่งมันแบ่งใช้ได้ประมาณสามครั้งนะ มันร้อยสี่สิบผมตีไปห้าสิบนะครับก็ตอนนี้เหลืออีกร้อยหนึ่งให้ซื้อตู้นะครับกับตัวไม้น้ำนะครับตู้เนี่ยมัน มันประมาณ ไม่กี่บาทอ่ะมันก็ซื้อได้แล้วประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบอ่ะร้านที่เราจะไปเนี่ยก็อยู่ตรงถ้าถ้าดูง่ายๆนะก็คืออยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถพิพิธภัณฑ์เด็กมองง่ายๆก็คือจะอยู่ใกล้กับทางเข้าที่รถวิ่งเข้านะครับนี่เลยร้านนี้เลยตู้เนี่ยถูกมากนะครับที่ร้านนี้แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือ มัน fitting ไม่ค่อยดี นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ร้านนี้ถือว่าถูกมากนะครับก็ เป็นตู้เลี้ยงปลากัดแต่ว่ามันจะมีของตรงนี้ที่มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ว่าก็เลี้ยงปลากัดมันไม่จำเป็นต้องปิดอยู่แล้วเนาะ ก็ตรงนี้ถ้าจะดูพวกราคาของโหลปลากัดเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ตรง เจ เจ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับอย่างเมื่อกี้ห้าสิบตอนนี้เราเหลืองบอีกแค่ห้าสิบบาทนะครับสำหรับเรื่องไม้น้ำนะครับที่จะจะมาเลี้ยงนะครับเพราะว่าตู้ปลาเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับตอนแรกผมจะจะเอาไปไปเลี้ยงมดนะครับก็เป็นตู้แบบเมื่อกี้เลย นะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาเลี้ยงมดก็เดี๋ยวเราเอามาเลี้ยงปลาแทนนะครับมันไม่ตายใช่ไหมแล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ หกสิบบาทนะพอดีงบสองร้อยเราในนี้เลยนะครับที่จะเลี้ยงปลากัด นะครับในงบสองร้อยก็อันเนี้ยเอาเอาต้นที่เตี้ยที่สุดนะพี่ได้แล้วนะ พอดีเลยอะ budget สองร้อยบาทอะกับการทำตู้ปลากัดนะครับไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะทำใน budget สองร้อยได้ขอบคุณครับ ถ้ามีไม้ด้วยมันจะเกิน budget เพราะว่าตอนนี้เราซื้อซื้อดินมาแล้วห้าสิบบาทซื้อตู้มาแล้วห้าสิบบาทปลาห้าสิบบาทไม้น้ำหกสิบบาทมันสองร้อยสิบบาทแล้วอะ เอาเป็นว่าอันนี้เป็น เกิน budget นะครับก็ มีไม่มีก็ได้เพราะฉะนั้นยี่สิบบาท อันนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับบวกบวกไปได้นะฮะก็ สรุปก็จะกลายมาเป็นสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีก็ได้นะเพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้เลย budget นะ budget ผมยังอยู่สองร้อยนะครับแต่แค่นี้ มีดีกว่านะครับก็จะแบบ มันได้ curve curve นิดนึงอ่ะแบบ แล้วก็ต้นไม้อยู่ข้างหลังก็น่าจะสวยดีนะครับ อันนี้ปักลงมาข้างล่างโอเคนะครับก็หลังจากที่เราไปซื้อมาแล้วนะครับทั้งหมดนี้ก็อยู่ในราคาสองร้อยบาทนะครับไม่น่าเชื่อว่าเราจะ on budget ได้นะครับยกเว้นในส่วนของเอ่อที่เกินไปก็คือจะเป็นของตกแต่งอย่างเช่นขอนไม้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาทำตู้ปลากัดที่เป็นตู้ไม้น้ำให้ดูกันนะครับใน budget สองร้อยว่ามันจะเป็นยังไงสวยหรือเปล่าเทลงไปเนี่ยสูงประมาณสัก สักนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับ สวยงามนะครับก็ดินดินก็มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยหลักปักไปเนี่ยรากก็จะลึกลงไปประมาณนี้นะครับก็จะกระจายตัวไปทั่วเลยนะครับต่อมาเนี่ยเรามาดู texture ที่เราจะทำกันก็คือเราจะมีขอนไม้ด้วยโอ้โหโทษโทษโทษ เราจะมีขอนไม้ด้วยนะครับแล้วก็จะเอาขอนไม้วางลงไป สักมุมหนึ่ง นะครับ อันนี้เราก็จะวางงี้คือถ้าขอนไม้เราไม่ได้แช่น้ำนะครับมันจะลอยน้ำนะครับตอนที่เราเติมน้ำลงไปเนี่ยเราต้องแช่จนมันจมไปเลยอาจจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะต้นไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับก็อันนี้ก็แช่เรียบร้อยแช่มาสองวันเราก็เอาเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดนะครับ เคลียร์นี้ออกให้หมด ที่มันสกปรกสกปรก เป็นต้นไม้ที่ผมไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ แต่ว่าทางที่ร้านเขาบอกว่าก็ก็วัดความสูงให้มันไม่เกินตู้ปลาเรามากนะครับ ปักลงไป อันนี้เกินใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องเล็มออกก็ แล้วก็เดี๋ยวปักไว้ข้างๆ ให้มันขึ้นมาจาก ขอนไม้นะครับ น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำประปาก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นประปาเนี่ยก็ควรจะ พักน้ำไว้สักสามวันนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำ อาร์ โอ นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เอาแค่นี้พอนะครับ ให้มันให้มันแบบ เดี๋ยวอันนี้ต้องต้องให้เขาอยู่ในในน้ำนะครับ ถ้าไม่อยู่ในน้ำเนี่ยเขาจะตายนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ คือถ้าสูงกว่านี้ต้นไม้ก็จะ อันนี้คือปลากัดก็โอเคนะปลากัดชอบนะ มันมันมีที่ให้ให้ให้รู้สึกแบบปลอดภัยอ่ะ แล้วเราก็ใบเนี่ยก็จัดให้ไปทิศทางเดียวกันก็ได้ อันไหนที่ยาวไปเนี่ยเราก็ ตัดตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวเขาเจ็บ มันเกะกะ ขั้นตอนสุดท้ายของการเลี้ยงปลาตู้ปลากัด งบ สองร้อย บาทตู้นี้นะครับ ก็คือย้ายปลากัด นะครับแบ็กซามูไรของเราเข้าไปในตู้นะครับปึ๊บแค่นี้นะครับ และหลังจากที่เราจัดมาเป็นเวลาประมาณ สาม วันแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำใสปิ้งนะครับ ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ไม้บางอันก็ยุ่ยๆละลายไปบ้าง เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ปลากัดนะครับ ก็พ่นฟองเต็ม เต็มอันนี้เลยนะ feel แบบกอบอร์ดกอบอร์ด เอออะไรอย่างงี้ แบบกะว่ารอผสมพันธุ์เต็มที่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็น้องๆน้องดู happy ดีนะครับ มีความสุขกับบ้านหลังนี้นะครับ มันดูแบบเขาว่ายไปว่ายมา ไม่ได้เหมือนแบบตอนตอนที่อยู่แบบในหลวงเงี้ย คือเขาก็จะแทบจะแบบนิ่งๆ ไม่มีชีวิตไม่มีชีวาไม่ทำอะไรเลย อันนี้เหมือนเขา ว่ายวนเล่นด้วย ก็เหมือนเลียนแบบธรรมชาติให้เขาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้ามีใบหูกวางบางตัวก็ชอบอยู่ในใบหูกวางแอบอยู่ในใบหูกวางอะไรอย่างเงี้ย เอาใส่ก็ได้ อันนั้นก็ประหยัดกว่าอีกนะครับ ก็ มีแค่ ห้าสิบบาทใช่ไหม ผ้าปลาร้อยหนึ่งแล้วก็ใบหูกวางที่ซื้อมาแบบซองหนึ่งแบบยี่สิบบาทอ่ะเออสี่สิบบาทอย่างเงี้ยใช้ได้เป็นปีนะครับ ก็แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอย่างนี้มันก็เป็นตู้ไม้น้ำ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่ผมลืมพูดไปนะครับตู้นี้ต้องวางไว้ใกล้แสงอาทิตย์นิดนึงนะครับเพื่อให้ต้นไม้สังเคราะห์แสงนะครับหรือเพื่อนๆจะใช้ไฟ แอล อี ดี เพื่อให้ต้นไม้สังเคราะห์แสงก็ได้เช่นกันครับ และนี่คือตู้ไม้น้ำที่เอาไว้เลี้ยงปลากัดในราคา สองร้อย บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับใน Channel Pit Start ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวตู้ปลากัดหรือว่าตู้อะไรยังไงยังไงอยากให้ทำอะไรนะครับ เกี่ยวกับไม้น้ำคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวลองทำกันดูนะครับ เอาแบบ challenge challenge นิดนึงก็ได้นะครับ งบ งบแบบประหยัดประหยัดก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ